สวัสดีครับ ขอสวัสดีท่านสมาชิกและผู้ที่รับชมทุกท่านนะครับ ผมจักรพลพัฒน์ผลสวัยครับ ผู้แทนศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินสาขาชลบุรี วันนี้มาพบกับท่านสมาชิกนะครับ ในวันศุกร์ที่ 7 มีนาคม 2568 กับการนำพระสมเด็จวัดระฆังของกุท่านหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับนำออกมาแบ่งปันมอบให้กับท่านสมาชิกสำหรับวันนี้นะครับจะมีในส่วนของพระสมเด็จวัดระฆังรุ่นไหนบ้างนะครับที่นำมามอบให้เดี๋ยวเราไปรับชมองค์ที่ 1 พร้อมๆกันเลยครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับขอเปิดด้วย พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ ใหญ่ พิมพ์อู่ทองนะครับ พระรุ่นนี้เนี่ย ผมได้นำออกมาประชาสัมพันธ์เรียกได้ว่าไม่เยอะมากนะครับก็ตามคำขอของท่านสมาชิกเลยนะครับวันนี้เลยจัดมามอบให้อีก จำนวน 10 องค์นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์นี้นะครับเป็น พิมพ์ที่ท่านหลวงวิจารณ์เจรนัยเป็นผู้แกะพิมพ์นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่อู่ทองนิยม จะเห็นได้ว่ามีกรอบบังคับแม่พิมพ์เนี่ยชัดเจนนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่มีมวลสารเยอะมากนะครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่มีครอบครองนะครับเก็บได้เลยนะครับ อันนี้คือเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อู่ทองที่สวยมากพิมพ์นี้สามารถส่งประกวดได้ด้วยนะครับ ก็ ในช่วงเดือนมกรากุมภาเนี่ยจากพิมพ์นี้น้อยมากนะครับวันนี้ก็เลยนำมามอบให้อีก10องค์นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ด้านหลังองค์นี้นะฮะรุ่นนี้เลยนะครับจะเห็นได้ว่าขอบด้านข้างเนี่ยจะเป็นลักษณะรอยเหมือน หนอนด้นนะครับเรียกได้ว่ามองให้เห็นถึงการหดยุบที่ชัดเจนมากๆนะครับ บ่งบอกให้เห็นถึงความเก่านะครับจะเห็นได้ว่าเนื้อพระเนี่ยมีความแห้ง มากๆนะครับจะเห็นในส่วนของ พระกุนะครับหรือพระซุ้มกอเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะฮะเห็นไหมฮะกรอบบังคับแม่พิมพ์นะครับ จะชัดเจนมากนะครับ ด้านข้างเห็นร่องรอยนะครับการหลุด ของมวลสารรุ่นนี้นะครับพระซุ้มกอเยอะนะครับต้องบอกเลยพระซุ้มกอเยอะมากนะครับ ตอนนี้นำเข้ากล้องกำลังขยายสูงก็จะเห็นนะฮะเป็นลักษณะผงพุทธคุณก็มีสีเขียวด้วยนะครับ มีสีขาวสีเขียวนะครับสีเขียวเนี่ยจะเป็น ดินเจ็ดป่านะครับ เห็นไหมฮะมีในส่วนของผงช็อก หยก เหล็กไหล นะครับแล้วก็อิฐซุ้มกอนะครับ อิฐแดงซุ้มกอนะครับของพระซุ้มกอมีกูไว้ไม่จนนะครับ เนื้อจะเห็นในส่วนของคราบปูนเนี่ยที่มาปกคลุมนะครับชัดเจนมากนะครับ ด้านหลังจะเห็นถึงความเก่ามากๆเลยนะครับเห็นร่องรอยการหดยุบ ในส่วนของอิฐซุ้มกอนี่เยอะนะครับรุ่นนี้นะครับมวลสารจะเยอะมากเป็นพิเศษนะครับ ก็ถือเรียกได้ว่ามีความครบถ้วนสมบูรณ์ ไปดูองค์ที่2นะครับสำหรับในส่วนของ รุ่นนี้ขอโทษครับ องค์ที่2นะครับ องค์นี้ขอเปลี่ยนรหัสนิดนึงนะครับ A02 พิมพ์ใหญ่อู่ทองนะครับอันนี้เป็นพิมพ์นิยม ก็เรียกได้ว่าเป็นพระมูลค่าหลักหลายๆล้านนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังครับ ที่ทางศูนย์นำมามอบให้ในราคานี้นะครับเรามอบให้เฉพาะท่านสมาชิกนะครับ องค์นี้ดูดีๆนะฮะจะมีเส้นแซมอยู่ เนื้อพระมีความแห้งมากนะครับเก่านะครับแห้งเก่าเลยนะครับ จะมีโค้งๆจากการกดนะครับ โอ้สวยงาม เรียกได้ว่าพระที่ท่านหลวงวิจารณ์เจรนัยเป็นผู้แกะพิมพ์นะครับในยุค ที่สมเด็จพระจารย์โตเป็นสมเด็จ ได้รับสมณศักดิ์เป็นสมเด็จแล้วนะครับเรียกได้ว่าส่วนใหญ่พิมพ์ทรงเนี่ยจะสวยนะครับแล้วก็มวลสารนี่ก็จะชัดเจนมากนะครับ สวยไหมครับ บอกได้เลยว่าสวยและสมบูรณ์ทุกองค์นะฮะ รุ่นนี้เก็บได้เก็บเลยครับมูลค่านี้ถือว่าพิเศษมากๆ ขอปรับนิดนึงนะฮะให้เห็นเต็มๆองค์ เห็นไหมครับผงพุทธคุณ อิฐซุ้มกอนะครับ รุ่นนี้นี่แห้งเนื้อแห้งมากๆเลยนะครับแล้วก็มวลสารนี่ เต็มนะครับ องค์ที่3นะครับองค์ที่3พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์อู่ทอง A03 ด้านหน้าด้านหลังครับ เห็นไหมฮะด้านหลังนี่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับลักษณะรอย หนอนด้นนะครับเนื้อพระมีความแห้งมากๆนะครับ พิมพ์ทรง เป็นพิมพ์อู่ทองพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็ สวยสมบูรณ์นะครับทุกองค์นะครับเห็นร่องรอยการหดยุบเหี่ยวชัดเจนมากๆเลย โอ้สวยงามนะครับองค์จริงนี่สวยมากนะครับ ก็ชอบองค์ไหนนะครับสแกน QR Code เข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้ให้ชมความสวยมวลสารนะครับ ไปดูองค์ถัดไปฮะองค์ที่4วันนี้หลักๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นพิมพ์อู่ทององค์นี้ก็สวยนะครับ A04 ด้านหน้าด้านหลังครับ พระของศูนย์มี เยอะมากนะครับโดยเฉพาะของท่านหลวงวิจารณ์นะครับที่บรรจุอยู่ในหีบ เรียกได้ว่าสมบูรณ์และบริสุทธิ์นะครับ ก็ สำหรับท่านใดที่กำลังเสาะแสวงหาในส่วนของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับมาที่ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินสาขาชลบุรีไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ มวลสารค่อนข้างเยอะนะฮะ รุ่นนี้นะครับเนื้อค่อนข้างแห้งนะครับ เรียกได้ว่าการระเหย ของน้ำและน้ำมันเนี่ย นะครับถึงยุคตามกาลเวลาจริงๆนะฮะมวลสารเยอะครับ องค์นี้สวยนะฮะมวลสารเต็มเลยเก็บได้เก็บครับ องค์นี้เป็นองค์ที่5นะครับองค์นี้ผิวพรรณวรรณะก็สวยนะครับ A05 ด้านหน้าด้านหลังครับ โอ้โห พิมพ์อู่ทอง ใครไม่มีนะครับถือว่ายังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับในส่วนของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์นี้ของท่านหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับ สำหรับนักสะสมห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับพิมพ์นี้ นะครับโดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับ พิมพ์อู่ทองรุ่นนี้เนื้อหาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับมวลสารนะครับสีเขียว นะครับผงพุทธคุณนะครับอิฐซุ้มกอนะครับโอ้โหกระจายเต็มทั่วเลยนะครับ เรียกได้ว่ามวลสารนี่ครบถ้วนนะครับ ดูพิมพ์ทรงดูความสวยนะครับ เรื่องความแท้นี่ไม่ต้องห่วงครับ แท้ 100% นะครับ โอเคเรามาดูองค์ที่6นี่จัดมา10องค์ A06 ครับด้านหน้าด้านหลัง โอ้สวยงามนะครับ ผงพุทธคุณเห็นไหมฮะ อิฐซุ้มกอนะครับรุ่นนี้ผสมเยอะจริงๆ เห็นกระจายเต็มทั่วองค์เลยนะครับ กลุ่มแม่พิมพ์นะครับเผา นะครับมวลสารสีดำ อิฐซุ้มกอนะครับโอ้เยอะจริงๆนะครับ ผงถ่าน ดูที่พื้นผิวนะฮะจะแตกลายสังคโลกนะฮะองค์นี้นี่ดูแบบคลาสสิกมากเก่านะครับ โอ้สวยครับไปดูองค์ที่7องค์นี้ A07 ครับ นี่ก็สวยด้านหน้าด้านหลังครับ เห็นไหมฮะ ดูด้านหลังนี่นะครับเหมือนกันหมดเลยนะครับ โอ้สวยงาม อยู่ในกลุ่มของเนื้อหามวลสารเดียวกันนะครับ ก็พยายามจะคัดออกมาเป็นรุ่นๆนะฮะให้ ท่านได้มีโอกาสได้ครอบครองกันนะครับ พระพักตร์สวยงามนะฮะเกศเป็นกลวยสวยงามมาก วงแขนนะครับแกะพิมพ์ได้สวยจริงๆนะครับเห็นความเหี่ยวชัดเจนมากเลยนะครับ ความเหี่ยวความหด นะครับยุบมวลสารนี่โอ้โหจัดเต็ม โอ้สวยงามครับ ไปดูองค์ที่8ชอบองค์ไหนนะครับแคปภาพไว้แล้วก็พิจารณาได้นะครับ องค์นี้นะครับผมให้รหัสเป็นA31 นะครับ A31 ด้านหน้าด้านหลังครับ องค์นี้ A31 นะครับ สวยไหมครับโอ้โหสวยงามนะครับ พิมพ์อู่ทองโอ้อันนี้สวย จริงๆก็สวยทุกองค์แหละฮะขึ้นอยู่กับ ความชอบของแต่ละท่านนะฮะกรอบบังคับแม่พิมพ์ชัดเจนมากนะครับ มวลสารนี่กระจายเต็มองค์เลยเห็นเม็ดทองคำนะครับนี่เม็ดทองนะครับ องค์นี้สวยนะฮะแกะพิมพ์ได้สวยจริงๆ ถ้าชอบองค์นี้นะครับแคปภาพ สแกน QR Code เข้ามานะครับหรือเสิร์ชหา @tland เข้ามาได้เลยนะครับ ไปดูองค์ถัดไปนะครับองค์นี้รหัส นะครับ A34 ครับ A34 ด้านหน้าด้านหลังครับ รุ่นนี้นะครับมีทั้งผงแม่พิมพ์เผานะครับ มวลสารอิฐแดงซุ้มกอจะเห็นค่าปูนนะฮะค่อนข้าง ถูกขับออกมานะครับแล้วก็แห้งกลับเข้าไปนะครับ ทำให้เห็นเป็นลักษณะค่าปูนนะครับเนื้อพระออกเป็นขาวเหลืองครับ สวยงาม ก็ถ้าชอบองค์ไหนนะครับ ติดต่อจองเข้ามาได้เลย นะครับ ไปดูองค์ถัดไปครับ องค์นี้ก็ไม่ธรรมดานะครับองค์นี้ก็สวยนะครับเห็นไหมฮะโอ้โหพิมพ์ทรง ชัดเจนองค์นี้ A36 ครับด้านหน้าด้านหลัง โอ้โหแห้งนะครับพิมพ์ทรงสวยงามพิมพ์ใหญ่อู่ทองครับ พิมพ์นี้ส่งประกวดได้นะครับ เก็บพระที่มีที่มาที่ไปนะครับมีประวัติชัดเจนนะครับแน่นอน คำพูดของเซียนนะครับหรือ จะสู้หลักฐานได้นะครับเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ หลักฐานนี่คือของจริงนะครับคำพูดมันสามารถพลิกแพลงพลิกลิ้นได้นะครับเปลี่ยนแปลงไปมาได้ตลอดเวลาเท็จจริงจริงเท็จนะครับ ไปดูรุ่นถัดไปนะครับสำหรับรุ่นนี้ในส่วนของพิมพ์พระประธานนะครับ เป็นพิมพ์พระประธานอู่ทองนะครับวันนี้จัดมามอบให้ อีก5องค์นะครับ ก็เรียกได้ว่าสวยและสมบูรณ์ A01 ครับ วันนี้จะเน้นในส่วนของพิมพ์อู่ทองนะครับเพราะว่าบางท่าน นะครับคนไทยมีจำนวนเยอะมากนะครับที่ศรัทธาในพระสมเด็จนะครับ ก็หลายๆท่านต้องการที่อยากจะ ครอบครองนะครับในส่วนของพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์พระประธานอู่ทองนะครับ ก็เรียกได้ว่า ผมเองก็ไม่ได้ทำคลิปออกไปเยอะนะครับ ก็ตามคำขอมานะครับ ไปดูองค์ที่2อยู่ในกลุ่มของพิมพ์พระประธานนะครับสวยสมบูรณ์ทุกองค์นะครับเรียกได้ว่าสมบูรณ์ 100% นะครับ พระที่มีอายุเกิน150ปีนะครับอยู่ในสภาพนี้เนี่ยถือว่า สมบูรณ์มากนะครับเนื้อแตกลายสังคโลกนะครับ พิมพ์ทรงสวยงาม เห็นเส้นแซม1เส้นนะครับอันนี้ก็อยู่ในกลุ่มของพิมพ์พระประธานนะครับสวยงามจริงๆ เนื้อขาวงาช้าง นะครับ มวลสารนี่กระจายเต็มทั่วองค์เลยนะฮะละเอียดนะครับไม่ว่าจะกลุ่มดินต่างๆนะครับ พระสมเด็จนะครับมีส่วนผสมของดิน ปูน นะครับ จึงทำให้ แม่เหล็ก หรือแร่ธาตุที่อยู่ในดินเนี่ยนะครับทำให้แม่เหล็กเนี่ยดูดติด บางรุ่นนะครับโดยเฉพาะรุ่นของท่านหลวงวิจารณ์เนี่ยจะผสมเหล็กไหล นะครับที่มีมา มอบให้กับสมเด็จพระจารย์โตนะครับท่านก็เลยให้หลวงวิจารณ์เจรไนเป็นประคำแล้วก็จะมีในส่วนที่เป็นผงจากการเจรไนเนี่ยแหละนะครับเราก็จะนำมาใส่ ในองค์ผสมในเป็นมวลสารด้วยนะครับจึงทำให้แม่เหล็กเนี่ยดูดติดนะครับ เพราะฉะนั้นพระสมเด็จวัดระฆังแท้นะครับที่เป็นของสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีนะครับ เรื่องแม่เหล็กเนี่ยสำคัญมากๆนะครับจะต้องดูดติดทุกองค์ แต่ถ้าเป็นยุคต้นเนี่ยนะครับ ก็จะดูดเบามากนะครับโดยเฉพาะยุคที่ทำกับสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนเนี่ย จะค่อนข้างดูดได้เบานะครับเพราะฉะนั้นหลักการทดสอบเนี่ยเราจะต้องใส่องค์พระเข้าไปในถุงพลาสติก แล้วก็ใช้แม่เหล็กแรงดูดสูงเนี่ยฮะในการดูด ถ้ามีการเหวี่ยงของถุงพลาสติกเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าในนั้นนะโอเคว่ามีแร่เหล็ก ส่วนพระสมเด็จนะครับที่วงการพระเครื่องนะครับเขา ทำออกมาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นการสร้างเลียนแบบซึ่งไม่รู้ส่วนผสมนะครับเพราะฉะนั้นแม่เหล็กเนี่ยก็จะไม่ดูดเลยนะครับ เพราะใช้ปูนเปลือกหอยอย่างเดียวไม่มีส่วนผสมของดินนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับหลายๆท่านต้องเข้าใจให้ถูกต้องด้วยนะครับ นี่ด้านหลังเห็นไหมฮะโอ้โหเห็นความหนาแน่นไหมครับ ส่วนที่ยุบหดลงไปนะครับส่วนที่งอกออกมาเนี่ยเห็นความหนาแน่นมากๆเลยนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังแท้นะครับที่เป็นของสมเด็จพระจารย์โตนะครับมีการบันทึกนะฮะ มีการบันทึกลงในคัมภีร์ใบลานนะครับ ในจะต้องมีส่วนผสมของเหล็กไหล หยก นะครับดินนะครับดิน7โป่ง7ป่า7ท่า7สระนะครับเพราะฉะนั้นแม่เหล็กยังไงก็ต้องดูดติดนะครับ ส่วนที่ดูดไม่ติดเลยยังไงก็ไม่ติดนะครับถามว่าก็มีโอกาสที่จะเป็น พระแท้นะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นยุคต้นๆนะครับส่วนยุคปลายเนี่ยโอ้โหแม่เหล็กดูดติดแรงมากนะครับแต่สมัยนี้ก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับ ถ้าท่าน นะครับมาที่ศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินนะครับไม่ต้องห่วงครับ ของแท้แน่นอน 100% นะครับเพราะเป็นพระที่มีที่มาที่ไปชัดเจนแล้วก็เป็นพระที่อยู่ในหีบ นะครับ ของสมเด็จพระจารย์โตนะครับมีคำสั่งว่าห้ามเปิดหีบจนกว่าจะครบ 144 ปีนะครับอันนี้คือคำสั่งเลยนะครับ อันนี้เป็น A04 นะครับพิมพ์พระประธานอู่ทองนะครับสวยงาม ที่5นะครับก็พิมพ์พระประธานจัดมา5องค์นะครับ สวยไหมครับ ส่วนพิมพ์หลักๆนะครับ สุโขทัยนิยมนะครับก็มูลค่านี้ไม่มีแล้วนะครับ ตามที่ได้แจ้งไปนะครับก็ถือว่าเป็นพิมพ์ที่ จะต้องเก็บไว้ นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมูลค่าพิมพ์สุโขทัยนะครับ นิยมเนี่ยสูงมากนะครับ เรามาดูรุ่นนี้กันบ้างนะครับวันนี้นำมาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ท่านสมาชิกนะครับในส่วนของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับพิมพ์ฐานแซม เดี๋ยวขอเปลี่ยนมูลค่านิดนึงนะครับ นะครับ จัดไป เป็นพิมพ์ฐานแซมเนื้อแก่ตังอิ้วนะครับ สี เหลืองๆจะมีในส่วนของคราบผงเกสรรุ่นนี้นะครับมีตังอิ้วแล้วก็ผงเกสรเยอะ จึงทำให้พระเนี่ยออกมาเป็นลักษณะเหมือนขาวนวลเหลืองเห็นไหมฮะ สวยงามมากเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ A01 แต่ถ้า ถูกเหงื่อสัมผัสไปเรื่อยๆองค์พระจะขาวนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีส่วนผสมของ อิฐซุ้มกอเยอะอยู่นะครับเหล็กไหลนะครับ เขาเรียกว่า เห็นคราบผงเกสรเนี่ยขับออกมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในส่วนของน้ำมันตังอิ๋วนะครับเยอะมากเห็นไหมฮะคราบปูนนะฮะ เนี่ยแหละครับตังพระที่มีส่วนผสมของตังอิ๋วต้องแห้งแบบนี้นะครับ ถึงจะเรียกได้ว่าเป็นพระแท้ถึงยุคจริงๆนะฮะก็มีคราบปูนคราบผงเกสร รุ่นนี้จัดมา5องค์นะครับเก็บได้เก็บนะครับ บอกได้เลยจริงๆขั้นต่ำรุ่นนี้ต้อง 50,000 นะครับ วันนี้ก็ นำมาแบ่งปันให้ท่านสมาชิกนะครับ A02 พิมพ์ ฐานแซมนะครับ สวยทุกองค์นะครับสวยทุกองค์ โอ้โหแห้งมากๆเลยนะครับ วงแขนนี่ขึ้นมาเป็นลำเลยนะฮะโอ้สวยงาม นะครับเนื้อนี่แก่ตังอิ้วนะครับ คราบปูนคราบผงเกสรนะครับ ถือเรียกได้ว่ามวลสารนี่สมบูรณ์มากใครยังไม่มีรุ่นนี้นะครับไม่ได้เลยนะครับต้องมีนะครับ รุ่นนี้ต้องมี ตรงนี้ก็สวยนะครับ A03 ด้านหน้าด้านหลัง นะครับชอบองค์ไหนนะครับนี่สีฟ้า7ท่านะครับ พระสมเด็จมีส่วนผสมของดินนะครับเพราะฉะนั้นในการตรวจอายุเนี่ยถือเรียกได้ว่าค่อนข้างหาความเสถียรได้ยากมากนะครับ เพราะว่ามีส่วนผสมของดินนะครับถ้าใช้ปูนเปลือกหอยอย่างเดียวเนี่ยโอเคแน่นอนนะครับ แต่ที่ตรวจยากเพราะว่ามีส่วนผสมของดินเข้ามาด้วยนะครับ เนี่ยการระเบิดนะครับ เหล็กไหล องค์ที่4องค์นี้ A04 ครับ ก็อาจจะ ใช้เวลาไม่นานนะครับในการนำพระมาแบ่งปันให้นะครับ สวยไหมครับโอ้โหสวยงามนะครับ ด้านหลังเห็นรอยหนอนด้นได้รอยปูไต่นะครับ เนื้อพระแห้งมากนะครับผงเกสรนี่นะครับ แห้งปกคลุมอยู่ที่ผิวเลยนะครับเต็มเลยนะครับ พุทธคุณต่างๆอีกสักหนึ่งองค์นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับพิมพ์ฐานแซม A05 ครับด้านหน้าด้านหลัง สวยไหมครับโอ้โหนะครับสวยงาม เนื้อนี่แก่ตังอิ๋วนะครับกับผงเกสร เนื้อแห้งมากๆเลยนะครับ สวยงามจริงๆ เรียกได้ว่าเก่าสมบูรณ์นะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นเลยนะครับ ไปดูอีกสัก รุ่นหนึ่งนะครับในส่วนของพิมพ์สุโขทัยนะครับ วันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษมอบให้นะครับในส่วนของพระสมเด็จ พิมพ์สุโขทัยหลวงศิษย์นะครับ สวยงามนะครับนี่คือจะเห็นคราบปูนนะครับกรอบบังคับแม่พิมพ์ชัดเจนนะครับ วันนี้นำมาแบ่งปันให้พิเศษนะครับ มอบให้ราคานี้ถือว่า จัด มอบให้จริงๆนะครับพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์สุโขทัยกำแพงเพชรนะครับ จะเห็นคราบปูนนะครับที่มาปกคลุมที่พื้นผิวนะครับร่องรอยการหดยุบชัดเจนมากนะครับเห็นไหมครับ ด้านหลังขอบด้านข้างนี่รอยหนอนด้นเลยนะฮะ อันนี้ก็มวลสารเยอะนะครับ สวยงามครับไปดูองค์ที่2 A02 ด้านหน้าด้านหลังครับ สวยไหมครับโอ้โหเนื้อหานะครับสุดๆเลยนะครับ แห้งมาก ด้านข้างนี่เนื้อนี่แบบมีความหนาแน่นมากๆเลย รุ่นนี้มวลสารเยอะ เห็นไหมครับผงพุทธคุณนะครับอิฐแดงซุ้มกอนะครับนี่ยังไม่ได้ซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับร่องแขน ภาพโอ้โหเก่ามากนะครับ ถ้าชอบรุ่นนี้เก็บได้เลยนะครับนี่ถือว่า มูลค่านี้ถือว่าพิเศษจริงๆนะครับ A03 ครับด้านหน้าด้านหลัง สวยและสมบูรณ์ทุกองค์นะครับ ถ้าชอบก็สแกน QR Code เข้ามาได้เลยนะครับอันนี้เป็นพิมพ์สุโขทัยกำแพงเพชรนะครับ หลวงศิษย์นี่แกะพิมพ์ได้สวยนะครับ หลวงศิษย์นี่เทียบเรียกได้ว่าแกะมาทุกพิมพ์ดีกว่านะครับแล้วก็หลวงวิจารณ์ท่านก็ได้นำรูปแบบนะครับมาเกลา นะครับให้อ่อนช้อยมากขึ้นนะครับ กรอบบังคับแม่พิมพ์นี้มีตั้งแต่ยุคหลวงศิษย์แล้วนะครับ ไม่ใช่มามีในยุคของท่านหลวงวิจารณ์นะครับในส่วนของพิมพ์สุโขทัยนะครับ องค์ที่ 4 นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการ นะครับจะระบุว่าพิมพ์แบบนี้ต้องเป็นของหลวงวิจารณ์เท่านั้นไม่ใช่นะครับ A04 ครับ สวยไหมครับโอ้โหนะครับสวยงาม เนื้อหาแห้งนะครับเหลือง ขาวเหลืองนะครับ เก็บได้นะครับเนื้อหาแบบนี้ เห็นร่องรอยการปินะครับชัดเจนเลยนะครับ รุ่นนี้จัดมาให้ 6 องค์ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ น่าจะเพียงพอนะครับ A05 ด้านหน้าด้านหลังครับ นะครับก็จะใช้เวลาไม่น่าจะเกิน 30 นาทีนะครับ ชมกันแบบสบายๆนะครับชอบองค์ไหนนะครับ ผมก็พยายามทำคลิปออกมา ทุกวันศุกร์นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับชมแล้วก็ ฝากโอ้อันนี้มวลสารสวยนะครับชิ้นนี้นี่สุดยอดเลย กดไลค์กดแชร์นะครับ เก็บพระแท้ที่มีที่มาที่ไปสบายใจครับ ไม่ต้องเชื่อใครให้เชื่อที่หลักฐานนะครับเชื่อที่มาแน่นอนที่สุดนะครับ ถ้าเชื่อคำพูดของเซียนนะครับวันหนึ่ง เราก็ต้องจากโลกนี้ไปนะครับแต่หลักฐานประวัติ ยังคงอยู่ นะครับโอ้โหมวลสารเบิ่มเลยนะครับ อันนี้เนื้อแห้งเนื้อปินะครับปิ โอ้สวยงามนะครับ ตรงนี้มวลสารเยอะจริงๆนะครับสีเหลืองสีฟ้านะครับ ดินสีแดงโอ้โหเยอะจริงนะครับ ก็ นะครับขอปิดท้ายด้วยองค์นี้แล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับต้อง กราบขอบพระคุณท่านสมาชิกทุกๆท่านเลยนะครับที่รับชมจนจบแล้วก็สำหรับ ท่านที่ได้บูชาไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ